ก็กราบสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังผู้ชายขายว่าวกันอีกแล้ว นะครับมีนะครับไล่คำถามหลายคนนะครับคำถามมากมายเลยว่ามั่งกับตำไอ้ที่ว่วงไอ้ที่ว่ารัดตรงนี้ตำพลือ ตรงนี้ตำพลือจังหวะบ้างคือไงใช้ตึงตัวใดใช้ตึงตัวใดตึงตำมาไปว่าแบบทักกันตำพลือกับวันนี้บ้างอย่ามาตำอะไรเลยนะครับ
ใส่แล้วทอดได้มันก็ไม่สูญมันติดอยู่กับเอกตลอด
เราไม่ ต้องมัด เราไม่ต้องมามัดสายอยู่ใช่ไหมมันต้องตัดเลยนี่ครับกันเลยครับเราก็เอา นี่ครับ เอาเป็นตะกรุดเบ็ดนะครับ
เอาเลยจัดๆครับผม
นี่นะครับตะกรุดเบ็ด นี่ ผมเป็นตะกรุดเบ็ดไปนี่เลยใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ เอาให้รวมๆไปนะคือพวกรวมๆไป
ถึงเวลาทำวัวเมตีนตรงนี้พนันกันไหมนี่
ไม่จำเป็น
<laughs>
อันนี้สไตล์ผม นะครับพอวันนี้ได้ยังไม่จะยาวนั่นใช่ไหมเอาอันนี้เอายาวไปก่อนนะแบบนี้เอายาวไปก่อน ปุ๊บ ทีนี้ก็เรากัน เราตอนนี้ต้นยาวเนี่ยกลับมาทักเราหยับตัวนี้เน้นก่อนก็ได้ นี่กลับมาทัก ก่อนเบื่อ ทักปนี้เลยกับเพื่อนๆเย่งไปเลยเย่งปื๊ดถึงกับเรามาใช้ว่างนี่ นี่ นี่ครับปั๊บ ถึงกับติดต่อไปเย่ง ตั้มไปนี่ไปได้เลยนะครับเพื่อนๆตั้มไปนี่ไปได้เลยกับตั้มไปจนว่ามันกรอบรอบนะครับ ตั้มไปได้เลยตึงไปนี่มันจะไม่ค่อยคาดนะครับตึงกันทีนี้มันก็แก้หายด้วย โอเคไหมครับ เดี๋ยวไอ้มาเลยตอนเก๋ๆจะอีกทีนึง